เรียบร้อยไปท่านห้าง มาครับมาครับกินมะม่วงป่าครับบ่าวเส้นผ้ากลม นี่ครับมาข้ามแดงแหงมาก่อนเลยเฮีย
ดึก
โอ้ย ดึกสดตัวเดียว อืม
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นกินบ่ได้เดี๋ยวข้อยสิป้อนเพิ่น
มองปลาพี่น้องมองปลา
เพิ่นซูนบ่ได้เพิ่นลุกปักมือ
อืม
มาป้อน
มองปลาออกแล้วมองปลาออกแล้ว โอ้
โอ้
ว่ามันอยู่สวนสัตว์เอาเลย มองปลาพี่น้อง <coughs> ไหนมาได้ละข้อง สดๆจากต้นเลยนะครับไปต่อยมา
อืม
เปิดเข้ามายังไงพี่น้องยังไปยังมันเบิด นี่อยู่นาเจนจัง ม่วงก็ต้องซ้ำนี่ก็ต้องกิน
อืม
ข้างในก็นี่มันจะ
อืม
ว่าอะไรหรอ
ขม
โอ้ของ
<laughs> ของเขาของเขา
โอ้
<laughs> อ้าย
อ้ายอ้าย
อืม โอ้ อืม
ฟังเสียงยำพี่น้อง
อืมแดกตอน โอ้
อ้าย
กินแต่เสียพะโล้เว้ย
สุดยอดเลย
ประเดี๋ยวขึ้นตัวเลย
เออสุดทนอ่ะ
ตั้งแต่ใส่ท่วงวันนี้มีหอดคนอันป่อนอันบักม่วงพุ่นเด้
เสียเด้เสีย เสียเด้
อ้าย
ห่วยพอแขนไปใส่ล่ะไปจำแล้วบ่นี่
อืม กอม
ขม
ไปจำกินเหล้าแล้ว
หน่วยสาธิตมาแม่
กูไปจำเมื่อคืนนี้
โอ้
หืม
กูไปจำเมื่อคืนนี้
จำอยู่ใส่ร้านเรา
อืม
โอ้
กูขอพับ
โอ้เขาพับ
พับได้พับบรรณแก้ว
พับอะไรเอ้า
พับตอนนี้
โอ้
โอ้
จนนี่ยัง
ตอนนี้ฟาร์ม
จนนี่ว่า
นี่ครับ สดๆจากต้นเลยนะครับ
กอม
ม่วงป่านะครับ กำ
อ้าวมึงรู้จักฟาร์มมาอย่างไรล่ะบอกนี่
อืม
อืมเดี๋ยวติดเอาเว้ย
อืม
รู้ออกจากฟาร์มมาแล้วเว้ย
ปลอดภัยกันนะ
มาได้มากินได้บ่แม่นมาเปิดไอ้ตอกได้
สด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  ข้าวข้าวโมโอ
มึงบ่หันเขาเลยมึงมึงงานกิน
อ่ะสุดท้าย
หอมได้หลายเนาะ
อืม
มึงเบิดอะไร
เอา
เอาเดือก
โอ้ โอ้ โอ้
อืมยำมือนะ
โอ้
สิกินหอดสอด
โอ
อื้ ม เป็นไงเป็นไงโอ้
โอ้โอ้
อืม
โอ้
มวย
โอ้ปากเท่าไหร่ครับตอนนี้ อืมเต็มปากเต็มคำ
พูดยังไม่ได้
กล่อมอีกแล้ว อ่ะสำเร็จแล้วพี่น้องทำสั้นได้ใจความ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ไม่ทำ อืม
ผู้ดีกินไหม กล่อม มันสมก็ต้องผู้ดี ขั้นยังไงก็นี้มันสมแห้งคนเนาะ
งาน
ตอนนี้กินว่าต้นก็ได้
อืม
อืม กล่อม กล่อม